ครับก็ผมเองก็ขอสวัสดีทุกท่าน สำหรับท่านที่อยู่ในราศีเมษในวันนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านได้รับฟังช่องของเรา ช่องของเราก็คือช่องต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราก็จะมาดูดวงชะตาราศีของท่าน ที่เกิดอยู่ในราศี เมษนั้นเราก็จะหยิบยกจากตำรา ของโหราศาสตร์ไทย ที่ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่าการดูดวงนั้นเราจะดู โดยภาพรวม เราไม่ได้ขยายความตามตำรา หรือว่าพยากรณ์ เป็นรายบุคคล เราจะขยายความกันอย่างไรบ้างสำหรับชาวราศีเมษนั้น ชาวราศีเมษนั้น เรามาพูดถึงในด้านบุคลิกหรือว่านิสัยใจคอของท่านก่อน ท่านก็เป็นคนเรียบร้อย มีจิตใจดี มีเสน่ห์ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครทั้งนั้น มักจะมองในโลกที่ดีและจะมองคนอื่นที่เป็นบวกอยู่เสมอ และเป็นคนใจอ่อน ชอบให้อภัยคน ชอบช่วยเหลือคน ชาวราศีเมษนั้นเป็นคนที่มีใจกว้างขวาง ชอบเป็นอิสระและ ชอบเป็น ส่วนบุคคลชอบช่วยเหลือผู้อื่น ชาวราศีเมษนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์พูดจาไพเราะอ่อนหวาน มีความสังคมที่ดี เป็นคนชอบ แต่งเนื้อแต่งตัวชอบสวยชอบงาม ชาวราศีเมษนั้นเมื่อปีที่ผ่านมานั้น เป็นปีที่เหน็ดเหนื่อยมากที่สุด ท่านจะมีความกลุ้มใจในเรื่องของการงานการเงิน ในช่วงนั้นที่ท่านหามานั้น ก็ไม่เหลือเก็บไม่เหลือใช้ ช่วงนี้ หรือว่าช่วงนั้น ท่านมีรายจ่ายอยู่มากและมีโอกาสที่จะต้องใช้อีกมาก หนำซ้ำยังโดนโกงอีกต่างหาก โดนถูกเอารับเอาเปรียบอยู่เสมอ แต่ทุกอย่างนั้นชาวราศีเมษนั้นก็ผ่านมาได้ด้วยดี ต่อจากนี้ไปชาวราศีเมษนั้นก็จะกลับฟื้นตัว กลับมาดีอีกครั้งจะมีความพร้อม ในการดำเนินชีวิตจะมีความสุขเกิดขึ้น แต่ก็หมายถึงจุดนี้ หรือว่ามาถึงจุดนี้ ก็ต้องคอยระมัดระวังพวกมิจฉาชีพ อาจจะมาพูดชักชวนหรือมาหลอก ให้เราต้องเสียทรัพย์อีกก็ได้ โดยที่เราหลงกลเขา ในด้านการเงินนั้นช่วงนี้เราต้องวางแผนการใช้จ่าย จะจ่ายอะไรก็ต้องคอยระมัดระวัง สิ่งไหนไม่จำเป็น ก็อย่าไปซื้อ สิ่งไหนไม่ดีก็อย่าไปเอา ให้มันอดออมเอาไว้จะดี ช่วงนี้ในด้านสุขภาพ ก็ต้องคอยระมัดระวัง อาจจะมีโรคเก่าๆกลับมาอีกครั้ง อาทิเช่นโรคไขมันความดันเบาหวาน จะกลับมากำเริบเกิดขึ้นอีกก็ได้ ให้คอยระมัดระวังไว้ ในช่วงนี้ต้องทำใจให้สงบ ให้ไหว้พระบ่อยๆ จะทำให้บุญกุศลเก่านั้น ที่เราเคยสร้างสะสมไว้ กลับมาค้ำจุนส่งเสริม ให้ดวงของเรานั้นดีขึ้นก่อนที่จะสิ้น หรือว่าก่อนที่จะสิ้นปีใหม่ หรือว่าสิ้นปีเก่า ดวงก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกหลายสิ่งหลายอย่าง จะเปลี่ยนแปลงจากร้ายให้กลายมาเป็นดี ก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาเรา ดวงการงานนั้นก็จะดี จะหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดี แต่ต่อจากนี้ไปจะมีความสำเร็จ จะมีความก้าวหน้าและจะมีโอกาสที่คุณจะได้เป็นเจ้านาย อาจจะได้เป็นเจ้านายคน จะได้เป็นใหญ่เป็นโต จะมีความสำเร็จ จะได้ปรับตำแหน่ง หรือย้ายงานในจุดที่คุณอยากจะอยู่ จะเป็นความสำเร็จอีกอย่างหนึ่ง เรามาดูในด้านของการเงิน ชาวราศีเมษนั้น การเงินท่านจะมีเงินหมุนเวียนมีทั้งรายรับและก็รายจ่ายอยู่เสมอ แต่รายรับนั้นจะมากกว่ารายจ่าย ท่านจะมีเงินใช้มีเงินเก็บ โดยที่ท่านไม่เดือดร้อนอีกต่อไป โชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านในช่วงปีใหม่นี้ ท่านก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้จับเงินหมื่น หรือว่าจับเงินแสน หรือบางท่านนั้นอาจจะได้รับโชคจากทางอื่น อีกมากมาย สำหรับในด้านความรักนั้นคนที่ยังเป็นโสด ยังไม่เจอเนื้อคู่คุณก็จะต้องอยู่ไปก่อน แต่พอถึงปีใหม่ไปแล้ว เข้าเดือน กุมภาหรือว่ามีนานั้น ท่านอาจจะมีแวว เจอกับเนื้อคู่ ของคุณก็เป็นไปได้ เนื้อคู่ของท่านนั้นก็จะเป็นคนดี จะมีฐานะ จะเป็นจังหวะที่คุณจะต้องสละโสดอย่างแน่นอน ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ในด้านของความรักนั้นก็จะมีความสุข ท่านที่ยังไม่มีบุตรท่านก็อาจจะได้บุตร จะเป็นการที่ได้กำไรก็ถือว่าในด้านความรักของท่านอยู่ในช่วงที่ดีมาก ชาวราศีเมษนั้น ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่าน ระวัง ในช่วงที่ขึ้นปีใหม่แล้วนี้ อาจจะมีเคราะห์บ้าง ในด้านการกินเลี้ยงหรืออาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง กับเพื่อนฝูงในระหว่างกินเลี้ยง ในช่วงปีใหม่นี้ และอีกอย่างหนึ่งคือท่านเมาแล้วก็ห้ามขับรถถ้าหากว่าท่านขับอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ เพราะฉะนั้นอย่าขับจะดีกว่า สุดท้ายนี้ก็ขอให้ชาวราศีเมษนั้น มีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้มีทรัพย์ให้รับโชค ทุกโศกนั้นก็อย่าได้มี ขอให้โชคดีกันทุกคน รักและห่วงใย ฟังกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ โอกาสหน้า เราก็จะได้เจอกันใหม่ ครับ